สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอันดามาตามโค้งสุดท้ายของน้องอันดา น้องอันดาบอกเลข น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นให้ตัวใดพี่น้อง ไปเลยค่ะ บ้านๆพี่น้องเอ้ยตื่นมาลุกหนึ่งเขาเป่าไฟพี่น้อง บ้านบ้านบ้านแมงดาหนึ่งหนึ่งเขา
อยากไปเพราะอะไร
ใส่ฟืนอะไรคะลูก
ไปเพราะอะไร
ฮะไม่เฝ้าหม้อข้าวค่ะ น้องอันดาหิวข้าวพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามากะ น้องอันดาหิวข้าวนึ่งข้าว มันจะจ้าลูก แม่ถ่ายคลิปลูกกับห้องจ้าพุ่นนะ ก็นึ่งข้าวเป่าไฟบรรยากาศเช้าๆก็เป็นประมาณนะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังหลายนะพี่น้อง บรรยากาศ นึ่งข้าวนะพี่น้องเต็มหัว ไปล้างหน้าไปลูกไป อ๋อสวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องอันดาทำอะไรอยู่คะลูก
ได้เกม
โอ้เล่นเกมเลยเหรอป้าตัวแค่นี้เล่นเกมหนูมาประเทศลาวหนูสนุกไหมลูก สนุกชอบไหม
ชอบ
ชอบ ประเทศไทยกับประเทศลาวหนูชอบอยู่ประเทศไหน
ประเทศลาว
ประเทศลาวทำไมเหตุผลทำไมอ่ะ
เหตุผล
เหตุผลคือเพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะ
อ๋อเหตุผลคือเพื่อนเยอะก็เลยอยากอยู่ประเทศลาวเหรอคะเออยิ้มเนี่ยหันมองมอง เอฟ ซี หน่อยค่ะมองแม่ เอฟ ซี หน่อยไหนเอ้ย วันนี้จะมาตามโค้งสุดท้ายของน้องอันดาเออ ว่าน้องอันดายังจะย้ำตัวเลขตัวเก่าบอหรือสิมีเพิ่มพี่น้อง ไหนน้องอันดา กินข้าวยังหนูน่ะ
กินข้าวแล้ว
กินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับปลา
กินข้าวกับปลาเอ้ยจะได้ฉลาดเนาะ เก่งๆเอ้ย
หนูโทรหาคุณตำรวจ
โทรหาตำรวจทำไม
โทรจะขโมย
ฮะ
จะขโมย
โทรหาตำรวจไปหาคุณหมอ มันเป็นยังไงอ่ะ
มาเป็นแบบนี้
เออ ไหนไหนเลขเลขอ่ะ เลขอ่ะจะให้ เอฟ ซี ตัวใหม่หรือตัวเก่าคะ
ตัวเก่า
รถรถรถไถผ่านไปมันเสียงดังลูกอ่ะเอาเอาพูดแล้วเข้าเรื่องเลขกันก่อน เอฟ ซี ถามว่าเลขหนูจะให้เพิ่มหรือหนูจะให้ตัวเก่าคะอ่ะพูดดังๆค่ะ
ตัวเก่า
อ๋อตัวเก่าไหนตัวเก่าตัวไหนคะ ตัวเก่าคือตัวไหนคะ
คือสีสุกสีเจ็ด
อ๋อจีจุนกับจีเจ็ดโอเคค่ะ จีจุนกับจีเจ็ดแล้วมันจะออกตัวไหนในสองตัวเนี้ยชี้ให้หน่อยสิ ชี้ให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
สีเจ็ด
ไหนชี้ให้ดูหน่อยแม่ไม่เห็น
สีสุกับสี
อ๋อจีจูนกับจีเจ็ดโอเค เออเยมีเฮไหมวันนี้มีเฮไหม
นี่
เอฟ ซี จะมีโชคมีลาภไหม อืม ฝนตกไหมคะที่ประเทศลาว
ตก
ตกตกแรงไหมคะ
ตกแล้ว
แรงมากเลยพี่พี่แล้วพี่พี่นาดาไปไหนลูกพี่นาดา พี่นาดาหนูไปไหน
พี่ดาวล่ะ
พี่ดาหลับ อู้พี่ดายังไม่ตื่น
น้องยังไม่ตื่น
หนูกินข้าวเสร็จแล้วพี่ดายังไม่ตื่นเลยเนาะ อ่าสรุปตัวเลขของน้องอันดานะคะน้องอันดาตามโค้งสุดท้าย น้องอันดาตามโค้งสุดท้ายสองพฤษภาคมหกแปดน้องเพิ่นก็ยืนยังยืนยันคำเก่าคำเดิมพี่น้องสี่ศูนย์กับสี่เจ็ด สี่ศูนย์กับสี่เจ็ดเพิ่นนั่นสี่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อก็ซื้อเอาทั้งสี่ศูนย์สี่เจ็ดแล้วพี่น้องเลขมันก็บ่หลายคู่พี่น้องเอ้ย
สบาย
อ่านออกบ่เนาะเขียนตรงซื้อพี่น้อง ลาวผสมไทยพี่น้องจังซี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี อันดาเข้ามาหันหลัง เอฟ ซี ลูก บอกขอให้ เอฟ ซี
ขอไอซีพี
โชคโชคมันมัน
ไม่ใช่มาหมา
กับเลขหนูนะคะ
ขอเล่นหนูนะคะ
<laughs> ขอให้มีโชค
ขอให้มีโชค
ขอให้ถึกรางวัลใหญ่
ขอให้มีเรื่องใหญ่
พูดดีๆลูกอย่าโยกเยกมันเวียนหัว
บัวบัว
<laughs> อย่าโยกเยกหนูเลยโยกอย่าโยกเยก หนูเลี้ยงอะไรหนูเลี้ยงอะไรเลี้ยงอะไร
เลี้ยงเล็ก
เออ ของคนเลี้ยงอันเลี้ยงนกนกแก้วคนคนเลี้ยงนกแก้วพี่น้อง เลี้ยงนกแก้วอันดาก็เลยว่านางพี่น้องน้องอันดาพอเห็นนกแก้วนกแก้วอยู่นี่แหละ บรรยากาศพี่น้องเช้าๆบ้านแมวดาจะเป็นแบบนี้พี่น้อง บรรยากาศเดี๋ยวเมื่อใดอันนะพี่น้องเดี๋ยวเมื่อใดนะแม่น้องดาจะพาไปเลาะตามหมู่บ้านพี่น้องว่าหมู่บ้านแม่น้องดามัน เจริญหอดไซพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นขยงขยะเนี่ยบ่มีรถขยะมาเก็บด้วยพี่น้องเด้อสิพากันกวาดกวาดแล้วก็เผากันเองเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้น้องอันดา ไอ เอฟ ซี ปังปัง
ให้พี่บาง
ถือเลขกับหนูนะคะ
แล้วก็เงินนะคะ
สาธุสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะยิ้มหวาน เอออ่ะย้ำเลขอีกที เลขจะออกตัวไหนวันที่สองพฤษภาคมหกแปดเลขไทยนะลูก ตัวไหนคะ
แปด
ไหนเลขหนูเลขอะไรคะ
ที่สุกสิเกต
สี่ศูนย์กับสี่เจ็ดก็จะย้ำคำเดิมใช่ไหมลูก โอเคอ่ะอย่าเอาใส่ปากลูกมันสกปรกค่ะ อ่าสรุปเลขของน้องอันดานะคะเลขของน้องอันดาตามโค้งสุดท้าย ตามโค้งสุดท้ายก็จะอัพให้มาสี่ศูนย์กับสี่เจ็ดพี่น้อง ขอบคุณน้องอันดาหลายๆเด้อที่ให้ แนวทาง เอฟ ซี ขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
เจอวัดที่หนึ่ง
เนาะ นี่นะเอ้ย แคปหน้าจอไปด้วยพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักมักกะจัดบ่มักกะเบิงเป็นกำลังใจให้แม่น้องอันดาพี่น้อง เลขน้องเพิ่นก็บ่หลายคู่ดอกพี่น้องเลือกเอาพี่น้องมักสี่เจ็ดกระจัดมักสี่ศูนย์กระจัดพี่น้องแต่หนึ่งนั่นแม่น้องอันดามักสี่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อส่วนตัวแม่น้องอันดามักสี่ศูนย์พี่น้อง ส่วนน้องอันดาเปิดมาเพิ่นก็มาขายของพี่น้อง ไปเบิ่งปูเพิ่นไปตึกปลา อยากกินปลาเพิ่นก็แล่นจ๊อกๆๆไปแป๊บเดียวพี่น้อง ตึกบาทเดียวเพิ่นว่าพอเลยพี่น้องมึงดูนี่ มีแต่ปลาปลาตะเพียนเนาะปูเนาะ
เพี้ยน
ปลาตะเพียนเด้พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ดอกยี่สิบกว่าโตพี่น้องเอ้ย นี่ปลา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 มันไข่บ่ปูนี่คือ พี่น้อง
ใช่แล้ว
นี่ ปลาตะเพียนดิ้นเดียวๆโอ้ยอยากกินปลากระแลนไปแป๊บเดียวพี่น้อง ไปไม่ถึงสิบห้านาทีกลับมาแล้วพี่น้อง ปลา
ป้าเผา เออ
อืม มีแต่ปลาตะเพียนพี่น้องเมื่อมาสิพาไปปลดไปดิมามาพี่น้องสิพาไปปลดปลา มามาสิพามาปลด
ไอ้เว้ย
ปลาพี่น้องปลดปลาปลดปลา
หาเราไว้ย่างแก้มให้ ที่เผาปลาแก้มให้หาเราไว้
พามาปลดปลาเลยพี่น้องเด้อ อยากกินปลาก็ไปพี่น้องอยากกินปลาก็แลนไปแป๊บเดียว
ที่เผาปลาไว้ทาหาเราไว้รถ
นี่ปูเอากระมังมาใส่พี่น้องเลยเอาเทมาไปปูนมีปลาอยู่ด้วยตัวนี้
เออ
โอเคออก อยากกินปลาก็ได้กินผลวะ ใช่แหละบอกเอา
ฉันจะเอาคู่โพสต์กับเรื่องซื้อ
หอยกับมีตัว มาเธอเรียกมาเลยไหม
เออ บ่เสียเวลา
อยากกินปลาก็ไปไปบ่พอสิบห้านาทีไหมจ๊ะมาแล้ว เฮ้ยพี่น้องปิ่งเด้อไข่ด้วยนี่ มีไข่ด้วยพี่น้องเอ้ย เห็นไหมอยากกินปลาก็ไปแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย หวานบาทเดียว นี่มีแต่ปลาตะเพียน
อืมปลาขาว
แม่นบ่ปลาขาวบอกเขาเรียก
ที่เพิ่นใส่ตรงเอาแม่นบ่
อืมอืม
เออ
อืม
พอดีปิ่งเนาะ
ปิ้งใส่เกียร์หลายๆเอาเกียร์อูบหลายๆ
เกียร์
แล้วก็ปิ้ง
น้องได้นี่น้องน้องเนี่ยที่รุ่นน้องต้นเผา
ออกมากินเลย
ต้นเผา
ออกมากินเลย
โอ้มันลายเนาะพูดถึง
แย่
โอ้ได้อยู่ดิ
ผลมาหน้าม่านกินบ่ได้จะได้ทิม
นี่ตัวนี้ไหม แม่น เดี๋ยวเดี๋ยวนานาฝนพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้แล้วเนี่ย
อืม
มันไปกับน้ำเบิด
อืม มานอนรอกูสอนกูติเนาะ
เออมันได้กินแล้วมัน
อีตัวเบลอเลยกินแรงเลย
ได้กินปลาแล้วมัน
อืมอืม
หอดเบือกหอย ป้าหวานเลยกับหวานทีเดียว เดี๋ยวเป็นสิบ นึกว่านึกว่าของยาติวแบบตอนนั้น
มันไปแค่กรอบก็ได้
อืมสำเร็จกินเห็นเบิดเถอะ
กินมือรุด
นี่พี่น้องโอ้ยปลา มีแต่ปลาขาวปิ้งอย่างเดียวอย่างนั้นก็ลาบ
ปิ้ง เออเวลาเถอะ
ปลาปีปี ปีเอ้ย เอาตกปุ
เอ้า
เอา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 ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาสดสดดิ้นเดียวเดียว
ต้องไปซื้อเขาเลยปลา
อืมอยากกินอยากกินปลากระแลลงน้องพี่น้องเลย
ไปเสียเงิน
โปเกอร์ชิบหานาทีพี่น้องไปแป๊บเดียวจะได้มาแล้ว ไม่มี ปริงปริง ไปแป๊บเดียวเองเนี่ยเต็ม ประมาณสองบาทเนี่ย ที่ผมว่าต้องผม รถไป
ไปละ ใช้น้ำไปกล้องไปไทยใช้น้ำ
ไปได้พี่น้องนะ เราจะพาไปเบิ่ง อืมพี่น้อง ตึกบาทเดียวพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปเผากินพี่น้อง จะไปปิ้งกินนะคะปิ้ง ตึกบาทเดียวได้ยี่สิบได้ยี่สิบกว่าโตพี่น้องอยู่ในนี้